รักแท้ของเราเนี่ยมันจะมาเองหรือว่าต้องตามหาเดี๋ยวต้องขอคำปรึกษาค่ะ จากกูรูรักของเรานะคะ คุณหมอพันธ์ศักดิ์ศุกระฤกษ์ค่ะ
ไม่ว่าจะตามหาหรือมาเองน้องได้แค่เจอคนที่น้องรักหรือรักน้องเท่านั้นเองอะรักแท้ยังไม่มาหรอกรักแท้นั้นอาจจะเกิดจากรักแรกพบได้ แต่รักแรกพบแล้วส่วนใหญ่ไม่ใช่รักแท้ที่เราเจอนั่นน่ะเราเจอความรัก แต่เราต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ก่อนที่เราจะเจอรักแท้ เวลาเราเจอใครเนี่ยเราบอกคนนี้เนี่ยโอ้รักตัวจังความจริงแค่พอใจหรือชอบเท่านั้นเองน้องว่าจริงไหม จนกระทั่งน้องเอออยากจะครองชีวิตคู่อยากจะแต่งงานกันนั่นแสดงว่าเริ่มเกิดความรักแล้วแต่อย่าได้หลงนะว่านั่นคือความรักแท้ แต่ทีนี้จะได้ความรักมาเนี่ย ไม่ว่าจะบุพเพสันนิวาสมันลอยมาเองหรือกระเสือกกระสนตามหาก่อนจะบอกว่าคนนั้นรักให้มองว่าคนนั้นเหมาะสมที่จะเป็นรักแท้เราหรือเปล่าก่อนถ้าอยู่กับใครแล้วร้อนใจอยู่แล้วระแวงแคลงใจอยู่แล้วไม่มีความสุขคนนั้นไม่มีทางกลายเป็นรักแท้ได้และน้องจำไว้นะครับจะทำมันให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีสามคำต้องจำให้มั่น หนึ่งต้องรู้จักรอโอกาส โอกาสมาต้องฉวยโอกาสเพราะไม่งั้นโอกาสมันจะไปแต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือรู้จักสร้างโอกาสเช่นโอ้จะรักคนนี้เขามองโอ้เมื่อไหร่จะมารักฉันบุพเพสันนิวาสจะมาอีกสิบชาติที่ไม่มา เพราะว่าไม่ได้มีความพยายามรักเขาชอบเขาก็ต้องแสดงให้เขาเห็นแล้วจะแสดงให้ใครเห็นให้ใครทำได้ตามเราจำไว้นะครับห้าอย่างคราวนี้ตะกี้สามอย่างนะอีกห้าอย่าง หนึ่งต้องให้เขารับรู้ว่าเรามีตัวตนอันที่สองต้องให้เขาสนใจ พอเขาสนใจแล้วเขาจะไตร่ตรองว่าจะเอาเราดีไหม เสร็จแล้วเขาจะต้องเริ่มคบกับเราเรียกว่าทดลองสุดท้ายชินก็เรียกว่าปฏิบัติจนเป็นนิสัยก็เกิดความซื่อสัตย์กตัญญูอดทนอยู่ต่อกัน สรุปว่ารักแท้นั้นไม่ว่าจะตามหาหรือมาเองก็เป็นแค่ความรักเบื้องต้นซึ่งจะพัฒนาไปเป็นรักแท้แต่จะเป็นรักแท้ได้ก็ด้วยคุณกับคนคนนั้นแหละที่คุณบอกว่ารักและบอกว่ารักคุณถ้าสองคนร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวาสนาในชาตินี้ทำแต่สิ่งที่ดีๆต่อกันไม่ทำสิ่งที่เลวๆต่อกันในที่สุดก็จะมีความสุขเพราะว่าเจอรักแท้เข้าใจไหมครับ
ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับความรักกันและกันนะครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านตอนนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดแป๊บเดียวเจอกันชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ